ทำไงดีวะพี่ทีมเราแม่ง คนเขาเชื่อแบบเราขี้โม้แล้วแล้วนะพี่ไหม
ขี้โม้ตรงไหนเราก็พูดตามความจริง
ใช่ป่ะ
เราก็พยายามกระตุ้นทีมตลอดไง
ใช่ไหมล่ะ ต้องเสริมอีกหลายตัว
แต่สำหรับพี่นะ
อืม
ต้องเสริมอย่างด่วนเลยก็คือกองหน้า
ตรงหน้า
กองหน้าต้องเสริมอย่างด่วนเลย
แต่วันนี้ผมเสียใจอย่างหนึ่งนะพี่พี่
เสียใจว่า
อามูริมเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาพยายามศึกษาประวัติศาสตร์แมนยูเว้ย
อืม
แล้วมันมีเรื่องหนึ่งคือแมนยูมีคำว่า success youth youth ที่สำคัญคือเรื่องของดาวรุ่งคือการเชื่อใจดาวรุ่งอ่ะ
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าส่งส่งมาช้าไปหน่อย อยากลองแบบ
อืม
รู้ว่ามันรู้มันไม่มีอะไรมาตลอด เก้าสิบนาทีอะส่งมาตัวหนึ่งให้ได้ลุ้นอ่ะ
อืม แต่ก็ไม่ส่ง
อืม
ไม่มีความเชื่อใจเด็กดาวรุ่งเลย
ไม่ไม่ไม่เชื่อใจเด็กๆอ่ะ
ไม่ให้โอกาสเหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลย
ใช่ใช่เขาแบบ
สถานการณ์แบบนี้มันมีเฟเดริโกมาเคดาสมัยก่อนใช่ไหม
เออ ใช่ใช่มันก็ต้องแบบบางทีคิดอะไรไม่ออกมันต้องต้องลองต้องลองเชื่อใจเยาวชนบ้างอ่ะ
ต้องกล้าบ้าบิ่นเอาแบบยัดกองหน้าอย่างเช่นว่าเอาส่งกองหลังไปเป็นกองหน้า
อืม อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ยัดดาวรุ่งอะไรลงมา
เขาเล่น pattern เดิมตลอด
ใช่
ตลอดทั้งเกมเลยแค่แบบครึ่งหลังอาจจะมี อาจจะมี เน้นไปที่วิงแบ็กบ้างแต่ประเด็นคือ
อืม
กลางสู้ไม่ได้เลยตลอดทั้งเกม
เนี่ยแต่ว่าก็ต้องชมการแก้เกมของอังเก้ด้วย
ใช่
ส่งป๊าบซาอะไรลงมาแต่ของเราไม่มีการแก้เกมเลยไง
กลายเป็นว่าโอกาสครึ่งแรกนี้ได้ลุ้นครึ่งหลังนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
โอกาสการนาโชพวกเนี้ย
ครึ่งหลังเราแทนที่จะดีขึ้นแต่กลับแย่ลง
โคตรเซ็งเลยพี่
เซ็งเป็ดมากเลย
ทำไงดีวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้รักก็ถามว่ารักไหมมันรักอยู่แล้วแมนยูอ่ะไอ้อโมริมเราก็รักอยู่แล้ว แต่ แต่ปัญหาคือไอ้นั่นไงพี่
อืม
เรามาเปลี่ยนแท็กติกกันกลางซีซั่นอ่ะ
ดูคงไม่มีใครอยากฟังกันหรอก
เออผมก็ฟังอ่ะผมว่าแบบ
อืม
ตั้งความหวังว่า สักวันหนึ่งในสักวันหนึ่งในชีวิตอ่ะ ผมจะต้องดูพรีเมียร์ลีกให้ได้
อืม
จนกระทั่งแบบ ผมได้ติดจานดาวเทียมครั้งแรกเว้ยพี่ตอนนั้นผมดีใจมากเลย
เออ
พอติดจานดาวเทียมครั้งแรกใช่ป่ะไอ้เชี่ยแม่ลืมติดโปรดูพรีเมียร์ลีก
อ่ะ
ให้พี่โฟนฝากช่องมาพี่โฟนฝากช่องหน่อยครับ
อ่ะก็ ฝากช่องโฟนตุงไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ